เรามาทำความรู้จักกับเจ้า MG VS กันครับ เพื่อนๆ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า MG VS จะเป็นเหมือนรถไฮบริดทั่วๆไปนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้ว MG VS นั้นเป็นรถไฮบริดแบบ Performance นั่นเองครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์นะครับจะทำงานโดยที่มีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยเสริมแรงทำให้ MG VS ขับสนุกและเร้าใจมากขึ้นนั่นเองครับผม โดย MG VS นั้นจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,500 ซีซี ที่รวมกำลังของมอเตอร์แล้ว ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 177 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 200 นิวตันเมตรครับ แล้ว MG VS คันนี้เหมาะกับใคร ด้วยความที่ MG VS เป็นรถ crossover SUV ทำให้มีพื้นที่ใส่ของได้เยอะและนั่งสบาย ตอบโจทย์ชีวิตคนยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงลูก ขนของ ตั้งแคมป์ ปิกนิก ไปเที่ยว คันเดียวจบครับ
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.